ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์ เคารพในความหลากหลายทางวัฒนธรรม เดือนรอมฎอนถือศีลอดของชาวอิสลามเริ่มในวันที่ 23 มีนาคม ข้อมูลปฏิทินอิสลามโดยสำนักจุฬาราชมนตรี เดือนรอมฎอนปีนี้ตรงกับวันที่ 23 มีนาคม ชาวมุสลิมจะถือศีลอดเป็นเวลา1เดือน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่ชาวมุสลิมทั่วโลกจะต้องปฏิบัติเพราะเป็นศาสนบัญญัติ ด้วยการงดอาหารทุกชนิดรวมถึงน้ำดื่มในช่วงเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตกดิน วันที่ 22 เมษายน เป็นวันฮารีอายาอีดุลฟิตรี วันปีใหม่ของชาวมุสลิม คล้ายกับวันตรุษจีนของคนเชื้อสายจีน ถือเป็นเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขา สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอิหร่านยังได้เตรียมเสบียงในช่วงถือศีลอดสำหรับผู้ต้องขังชาวมุสลิม เพื่อให้ชาวมุสลิมที่ถูกฝากขังสามารถปฏิบัติตามศาสนบัญญัติเดือนรอมฎอนได้อย่างสบายใจ เงินอุดหนุน 6,000 เหรียญ ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และชาวต่างชาติที่มีบัตรพำนักถาวรขอรับได้ เงินอุดหนุน 6,000 เหรียญไต้หวันนี้ไม่เพียงแค่ชาวไต้หวันเท่านั้นที่สามารถขอรับได้ ซึ่งผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่หรือชาวต่างชาติที่มีบัตรพำนักอยู่ถาวรก็มีคุณสมบัติขอรับได้เช่นกัน ปัจจุบันมีการวางแผนสามารถขอรับเงินอุดหนุนได้ 5 วิธีคือ ลงทะเบียนโอนเงินบัญชีเงินฝาก รับเงินสดที่ตู้ ATM รับเงินสดที่ไปรษณีย์ โอนเงินเข้าบัญชีฝากโดยตรง และผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลสามารถลงทะเบียนได้ที่สถานีตำรวจ ซึ่งสะดวกต่อประชาชนในการขอรับเงินเป็นอย่างมาก ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคม เวลา 8 นาฬิกา ประชาชนสามารถลงทะเบียนออนไลน์ขอรับเงินอุดหนุนได้ ประชาชนทั่วไปสามารถไปที่ตู้ ATM ของสถาบันการเงินที่กำหนดพร้อมกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือหมายเลขบัตร ARC เพื่อขอรับเงินสด สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมอบรางวัลแก่ผู้ชนะในโครงการการแข่งขันวัฒนธรรมที่หลากหลาย หวังสร้างสังคมที่เป็นมิตร เมื่อวันที่ 18 มีนาคม สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้จัดพิธีประกาศผลและมอบรางวัล โครงการการแข่งขันแผนปฏิบัติการนวัตกรรมวัฒนธรรมที่หลากหลาย จงจิ่นคุนผู้อำนวยการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกล่าวว่า ทีมที่ได้รับคัดเลือกมีผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวอินโดนีเซีย เวียดนาม กัมพูชา เมียนมา มาเลเซีย และจีนแผ่นดินใหญ่เป็นต้น เพื่อแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และบุตรธิดาของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่อย่างเต็มที่ ตลอดจนขานรับนโยบายอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติในทุกรูปแบบ ทีมที่ชนะรวม 10 ทีม โดยแต่ละทีมได้รับเงินอุดหนุนสูงถึง 80,000 เหรียญไต้หวัน และคัดเลือกทีมยอดเยี่ยม 3 ทีมพิเศษ เพื่อมอบเงินอุดหนุนให้อีก 6,000 เหรียญไต้หวันเพื่อเป็นกำลังใจ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองผลักดันโครงการการมอบตัวสำหรับชาวต่างชาติกรณีพำนักอยู่ในไต้หวันเกินเวลาที่กำหนด สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองไทเปรับเรื่องคู่สามีภรรยาชาวอินโดนีเซียที่กำลังตั้งครรภ์ที่เดินทางเข้ารายงานตัวด้วยตนเอง พร้อมช่วยทำเรื่องเดินทางกลับประเทศก่อนเริ่มเดือนลองชอม เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สดใส เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเหมียวลี่ได้ลงพื้นที่เยี่ยมร้านอาหารที่เปิดโดยผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เชิญให้พวกเขาช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวสารแก่พี่น้องชาวต่างชาติที่พำนักอยู่เกินเวลาที่กำหนดเข้ารายงานตัวด้วยตนเอง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเถาหยวนเพิ่งรับเรื่องหญิงสูงอายุชาวเวียดนามที่พำนักอยู่ในไต้หวันเกินเวลาที่กำหนดเดินทางเข้ารายงานตัวด้วยตนเอง โดยมีลูกสาวและหลานชายเดินทางไปเป็นเพื่อน สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองผิงตงได้ดำเนินการรถบริการเคลื่อนที่มุ่งหน้าไปที่เขตตงก่าง ประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้พี่น้องแรงงานชาวประมงต่างชาติได้รับทราบ